ไปไหน หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน หนูจะไปอาบน้ำนะ หนูจะไปทำงานกับแม่นะ หืม ยัง หนูจะไปทำงานกับแม่ด้วย เอ้ย สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันพฤหัส ชัยชัยจะอาบน้ำไปทำงานกับแม่ด้วย แม่ให้ชัยไปด้วยไหม แม่จ๋า ชัยไปด้วย อย่างนี้ใช่ไหม หนูจะไปกับแม่ใช่ไหม หนูอยู่ในห้องนี่แหละ ตอนเย็นเดี๋ยวป้ากับม้าก็มาลูก ครับ ตอนเย็นพ่อกับแม่ก็มา สวัสดีนะคะทุกคน ชัยชัยอยู่ห้อง เฝ้าห้องได้ ชัยชัยอยู่คนเดียวได้ เดี๋ยวตอนเย็นป้าก็มา นี่ ตอนนี้หนูตื่นแล้ว หนูหิว หนูกินแล้ว หางดุกดิกดุกดิก ทุกคนดู สวัสดีครับ ชัยชัยอยู่ได้ ชัยชัยอยู่มาตั้งนานแล้วนะ นี่ เทวดาของแม่อยู่นี่ เทวดาของแม่อยู่ได้ เทวดาของแม่รอแม่ รอป้ากับแม่ได้ตอนเย็น ครับ ทุกคน นี่